สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาอยู่กันที่บ้านในโครงการบ้านระเบียงขาวนะคะ หลังนี้จะอยู่บนที่ดินนะ 52.8 ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 90 ตารางเมตรนะคะ 2 นอน 2 น้ำนะ วันนี้เราจะพาเข้าไปชมฟังก์ชันข้างในกันเลยนะคะ ว่าฟังก์ชันข้างในเนี่ยสวยขนาดไหนนะคะ ดูจากภายนอกแล้วเนี่ยเราจะออกแบบในสไตล์ของ โมเดิร์นนอร์ดิกนะคะ จะเน้นในส่วนของเรื่องของความโปร่งนะคะ เป็นกระจกนะคะ เหมาะกับการที่ถ้าใครนะคะต้องการที่จะชมวิวชมบรรยากาศนะคะบรรยากาศแบบว่าวิวเขานะคะ เราก็เป็นส่วนตัวที่นี่เหมาะมากเลยนะคะ ซึ่งหลังนี้เนี่ยจะเห็นได้เลยว่าจะเป็นหลังหัวมุมนะคะ จะอยู่ในส่วนของติดถนนใหญ่นะคะแล้วก็ติดถนนหัวมุม ถนนในโครงการด้วย ในโครงการเนี่ยจะถนนกว้างอยู่ประมาณ 6 เมตรนะคะ แล้วก็จะเว้นฟุตบาทข้างละ 1 เมตรนะคะ เพราะว่าจริงๆเราเว้นไว้ 8 เมตร นี่เราพาเข้ามาดูกันเลยค่ะว่าในตัวบ้านเป็นยังไง ซึ่ง ตรงนี้นะคะจะเป็นที่จอดรถ ที่จอดรถเนี่ยจริงๆเราดีไซน์ไว้ 1 คัน แต่เราดูจากความยาวแล้วเนี่ยจอดได้ถึง 3 คันเลยนะคะ เรียงต่อกัน ที่นี่ส่วนของสวนเราจัดลงสนามหญ้าไว้ให้แล้ว ใครที่ถูกใจนะคะ ชอบหรือว่าอยากจะให้จะเพิ่มต้นไม้นี่ก็สามารถทำได้นะคะ แต่เราก็ลงต้นไม้ใหญ่ไว้ให้ด้วยแล้วนะคะ นี่เราลองเข้ามาดูกันในตัวอาคารเลยค่ะ ด้านหน้านี้นะคะ ด้านหน้านี้เราจะเป็นประตูไม้นะคะ เราทาสีไม้เป็นออกเป็นสีน้ำตาลนะคะ เพื่อที่จะทำให้บ้านเป็นสไตล์ของในส่วนของ จะเป็นมินิมอลหน่อยๆนะคะ ซึ่งจะข้างในเราจะออกแบบให้เป็นสีขาวนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดติดทีวีนะคะ แล้วก็ด้านนอกนี้ก็คือเป็น ค่อนข้างจะกว้างมากเลยนะคะ ตรงนี้สามารถที่จะวางโซฟานะคะ แล้วก็สามารถที่จะวางโต๊ะทำงานได้ด้วย ทีนี้ตรงนี้เนี่ยจะมี ช่องนิดนึงนะคะ เราตั้งใจดีไซน์ไว้ให้เลยเพื่อที่จะให้ตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนของอาจจะเป็นตู้เก็บรองเท้าเก็บของของคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะคะที่แบบอาจจะเข้ามาแล้วจะวางรองเท้าจะเก็บรองเท้าตรงไหนอาจจะเข้ามาดูตรงนี้ได้นะคะโซนที่สองนะคะก็จะเป็นในส่วนของ เคาน์เตอร์ครัว เคาน์เตอร์ครัวเนี่ยตรงนี้เราจะวางไว้ตรงนี้ให้เป็นในลักษณะของสามารถทำอาหารตรงนี้ได้เลยนะคะเราหลังนี้เราทำเคาน์เตอร์ครัวเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์ครัวนะคะมีช่องเก็บให้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้อีกหนึ่งนอนนะคะ อีกหนึ่งนอนด้านล่างนะคะหนึ่งนอนด้านล่างจะเป็นห้องนอนเล็กนะคะ นี่ค่ะห้องนอนเล็กด้านล่างสามารถวางเตียง5 ฟุตได้เลย จากนั้นนะคะห้องน้ำล่างเนี่ยก็จะเป็น สามารถอาบน้ำได้มี shower นะคะ ข้างในเราจะตกแต่งออกเป็นแบบโทนสีขาวเลยนะคะแล้วก็ ในส่วนของชั้นสองนะคะเดี๋ยวเราให้ลองให้คุณผมขึ้นไปก่อนนะคะ ข้างบนก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนใหญ่นะคะห้องนอนใหญ่นี้เนี่ยสามารถวางเตียง6ฟุตได้เลย จะเป็น master bedroom นะคะจุดนี้เนี่ยจะมีห้องน้ำในตัวนะคะซึ่งห้องน้ำในตัวเนี่ย จะเป็นแนวยาวนะคะก็คือฝั่งขวาจะเป็นชักโครกแล้วก็ฝั่งซ้ายจะเป็นในส่วนของเรียกว่าส่วนเปียก นะคะ นี่ค่ะ ส่วนตรงนี้ค่ะเราแอบดีไซน์ให้สำหรับคุณผู้หญิงนะคะใครที่แบบ ต้องมีที่เก็บกระเป๋านะคะไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมหรือกระเป๋าเดินทางสามารถมาเก็บตรงนี้ได้เลยนะคะจะเป็นโซนเล็กๆให้ซึ่งอาจจะเป็นใส่ชั้นให้จะเห็นว่าเราทำไฟไว้ให้ด้วยนะคะเพื่อที่เวลาเก็บของจะสามารถเปิดไฟเฉพาะส่วนนี้ได้นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะเป็นห้อง master bedroom ที่พื้นที่ใช้สอยเนี่ย เก็บรายละเอียดทุกจุดให้ลูกค้านะคะ ส่วนด้านนอกค่ะ ด้านนอกนะคะก็จะเป็นระเบียงซึ่ง จะเห็นได้เลยว่าเรามองวิวได้รอบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น ข้างหลังนี่จะเป็นฟาร์มนะคะแล้วก็มองวิวด้านนอกไปก็จะเห็นภูเขาล้อมรอบเลยนะคะ ใครที่ชอบแบบบรรยากาศส่วนตัวแบบนี้นะคะเราก็ชอบ ลักษณะของธรรมชาติไม่ชอบอยู่ในเมืองนะคะก็สามารถมาอยู่ตรงนี้ได้ ในส่วนสระว่ายน้ำเดินตรงไปในส่วนของถนนอาคารนะคะด้านซ้ายมือก็จะมีสระว่ายน้ำไว้รองรับลูกบ้านที่สามารถจะมาเล่นได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันนะคะในส่วนของบ้านนาวีนะคะซึ่งนะคะตอนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะซื้อแล้วก็พร้อมโอนนะคะเพราะว่าบ้านนี้ไม่ได้ติดภาระของธนาคารนะคะเป็นชื่อของเจ้าของโครงการเลยนะคะสามารถพร้อมโอนได้เลยนะใครสนใจนะคะก็มาชมกันได้ซึ่ง บันไดเดี๋ยวคุณเรื่องบันไดนิดนึงนะคะบันไดเนี่ยค่อนข้างกว้างนะคะเดินขึ้นลงสะดวกมากเลย จะไม่เหมือนกับบ้านอื่นๆที่ บางโครงการเนี่ยจะเป็นแบบบันไดค่อนข้างแคบอันนี้จะค่อนข้างกว้างนะคะ นี่เราจะพา มาชม ด้านหลังบ้านนิดนึงนะคะ ที่นี่เนี่ยเรา ติดกล้องวงจรปิดไว้ให้แล้วนะคะจะมีทั้งหมดด้วยกัน4จุดนะคะซึ่ง4จุดนี้นี่เราติดพร้อมไว้ให้เลยซึ่งบางโครงการเนี่ยเขาไม่ได้ติดไว้ให้นะคะ ทีนี้ด้านนอกนะคะ ด้านนอกโซนด้านนอกเนี่ยจะมีในส่วนของ ที่เก็บของนะคะ สามารถเปิดเก็บของได้เลยนะคะ จากตัวนอกอาคารนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นโซนสนามหญ้านะคะ เป็นโซนสนามหญ้า ก็อาจจะเป็นที่activity นั่งปิ้งทานอาหารปิ้งบาร์บีคิวตรงนี้ก็ยังได้นะคะ เพราะฉะนั้นบนพื้นที่ 52.8 ตารางวานี้ไม่ได้เล็กเลยนะคะ เรา ขายอยู่ที่2.4 ล้านนะคะ2.4 ล้านนี้เนี่ยตอนนี้เรามีโปรโมชั่นก็คือเราจะมีแอร์ให้1เครื่องก็คือห้องโถงนะคะ แล้วก็มีเคาน์เตอร์ครัว แล้วก็ฟรี CCTV ให้ 4 จุดนะคะ ซึ่งถ้าใครจะซื้อเพื่ออยู่อาศัยเองนะคะ หรือว่าซื้อเพื่อเป็นการลงทุนยกตัวอย่างเช่น คุณต้องการจะซื้อแล้วเพื่อปล่อยเช่าทางระเบียงขาวก็สามารถบริหาร นะคะ การปล่อยเช่าให้คุณได้นะคะ หรือว่าคุณซื้อแล้วคุณต้องการที่จะมาพักผ่อนนะคะ เดือนละครั้งเราก็จะมีทีมงานดูแลสวนดูแลบริเวณให้คุณด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะถ้าใครสนใจสามารถติดต่อนะคะ มาได้ที่ทางไลน์ระเบียงขาวนะคะ หรือเข้าไปในเพจระเบียงขาวรับสร้างบ้านก็ได้นะคะ ก็สามารถติดต่อทีมงานได้เลย นะคะวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของแล้วนิดนึงค่ะ ตรงนี้จะเป็นหน้าต่างของห้องน้ำเราจะดีไซน์หน้าต่างค่อนข้างใหญ่เลยบางทีจะเห็นห้องน้ำบางหลังเนี่ย ก็หน้าต่างเล็กๆ อันนี้เราดีไซน์ตัวใหญ่เป็นบานกระทุ้งให้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ตรงนี้จะอยู่เส้นเพชรเกษมบายพาสนะคะ เข้ามาจากเพชรเกษมบายพาสประมาณ 300 เมตรก็จะเจอโครงการเราเลยนะคะ หรือว่าไปดูปักหมุดอยู่ในเพจให้แล้วนะคะ ใครสนใจก็ทักทายมาได้ที่ทีมงานได้เลยค่ะ